เสร็จสิ้นภารกิจยวนหยางครับออกมาเรียบร้อยแล้วครับด่านชายแดน จีนนะครับเมื่อกี้เช็ค วีซ่าสแตมป์ออกมาเรียบร้อยครับ ที่นี่ด้านหลังของSunitJoนะครับเป็นด่านชายแดน จีนนะฮะด้านหลังนี่เป็นจีนนะครับสังเกตดูจะเห็น ธงชาติ แล้วก็จะเห็นธงชาติแล้วก็จะเห็นภาษาจีนนะฮะ ตรงนี้ โอ้จะมี China Duty Free ด้านนี้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นสะพานระหว่างแดนนะครับประเทศจีนไป ด้านนู้นนะครับด้านนู้นจะเป็นเวียดนามนี่สังเกตดูครับเวียดนามสัญลักษณ์เห็นเลยครับ สัญลักษณ์คนเวียดนามครับใส่เขาเรียกงอบหรือเปล่าไม่แน่ใจหมวกงอบนี่ฮะ ครับผมเขาก็จะ ขนสัมภาระจากเมืองจีนนะครับไปฝั่งนู้นนะฮะโดยใช้รถจักรยาน นะครับเพื่อเป็นการขนส่ง นะครับ เขาไม่ให้ใช้รถนะฮะเพราะว่าจะให้ใช้จักรยานลากจูงเอานะ สะพานคู่นี้จะมีสะพาน รถไฟด้วยนะครับด้านนี้นะครับเป็นสะพานรถไฟนะครับข้ามระหว่างประเทศนะฮะนี่ครับ อันนี้เป็นสะพานรถยนต์แล้วก็สะพานคนข้ามนะแต่ไม่อนุญาตให้รถยนต์เข้าเส้นนี้นะเขาจะปิดไว้นะครับให้เฉพาะคนข้ามนะครับ นี่ครับ หนูประเทศจีนด้านหลังนะSunitJoครับ นี่ครับถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เวียดนามนะฮะมาอยู่ที่เมือง หล่าวก่ายนะฮะแล้วก็จะข้ามไปเที่ยวฝั่งจีนนะฮะ กรุณาทำวีซ่ามาด้วยนะครับ ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทฮะทำแล้วก็อยู่ได้เดือนหนึ่งฮะก็ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในวีซ่าจะออกประเทศไหนจะออกไปมุมไหนก็ได้นะจะออกไปคุนหมิงแล้วก็เข้าไทยฝั่งนู้นก็ได้นะครับ คือขอให้เข้า
พี่หน่อยขอเซลฟี่รูปหนึ่ง
ครับผม
ประเทศจีนรูปหนึ่งแล้วก็ประเทศเวียดนามรูปหนึ่ง ของเฮียไปไหนไม่รู้ นู่นเฮียก็ไปเซลฟี่อยู่คนเดียวก็มีกล้องดีแล้ว
คุณจันชัยครับขอเซลฟี่สะพานระหว่างแดนนะครับเนี่ยน้อยคนนะจะได้มายืนจุดนี้นะครับคือ ระหว่างกลางๆของแม่น้ำนะครับสายนี้นะครับ
คุยนิดนึง เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตรวจเขาบอกว่าเราไปอะไรมันน้อยวันจังประมาณว่า2 คืน
ครับ
เขาก็เลยไปตรวจเอกสาร
งงเหมือนกันผมตกใจเอ๊ะอะไร
เพ ราะว่าเวียดนามน่าจะโนวีซ่าเนาะหมายถึงว่าเวียดนามเข้าจีนอ่ะน่าจะไม่มีวีซ่า
หมายถึงว่าถ้าถือพาสปอร์ตถ้าเราเป็นคนเวียดนามมานี้
เวียดนามน่าจะเป็นแบบไปตมข้ามไปเที่ยว 3 วัน
ข้ามไปได้เลยอ๋อ
2 คืนน่าจะได้เหมือนไทยไปลาวเนี่ยเหมือนใช่ไหมเหมือนไทยไปพม่า
เมื่อกี้เขาถามครับเจ้าหน้าที่เขาถามเราก็งงเอ๊ะเขาเรียกอะไรเรานะแต่พอไปเช็คจริงไม่มีอะไรครับก็คือเขาแค่สงสัยอะไรเงี้ยว่าทำไมไปน้อยวันนะฮะเพราะเราไปแค่3 วัน 2 คืนนะครับฝั่งประเทศจีนนะฮะเนี่ยครับ นี่ครับอย่างเมื่อสักครู่บอกไปแล้วครับ นี่คือเส้น สะพานระหว่างแดนนะครับ น้อยคนที่ได้มาตรงนี้นะครับ ก็คือ Amazing มากๆนะครับ Vietnam China นะครับ นี่ครับ เส้นกันแดนระหว่างแม่น้ำประเทศจีนกับประเทศเวียดนามนะครับ งดงามมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ มาในสไตล์ backpack นะครับ In English, please thank you for watching me and I'm SunitJo Travel. If you are like me, please subscribe and looking me in YouTube channel. Thanks for watching.